ยินต้อนรับกลับนะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ เหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ ไปพักผ่อนสักหน่อยสิ มีงานต้องทำต่ออีกเหรอ พักนี้น่ะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ฉันเลยนะ น้อยใจได้ไหมเนี่ย <laughs> ว่าไปนั่นนะ แต่ก็นะ เธอมีงานต้องทำนี่นะ แบบนี้น่ะดีแล้วล่ะ ทำหน้าที่ของตัวเองไปเถอะ ฉันรอได้เสมอ แล้วไว้เจอกันนะ คนเก่ง